อะไรอ่ะ
ดูหน้าเขาไว้เลยนะครับ <laughs> ผมว่าเขาต้องหาแน่ แบบนี้นะครับ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
Go cry to your mama.
เด็กมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มพูดนะก่อนอื่นเลยขอ shout out to ช่อง helenhex นะครับขออนุญาตนำคลิปมาลงในช่องผมนะคือว่าคลิปนี้นะครับผมตั้งใจที่รู้สึกว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งนะครับที่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้แบบสัมผัสนะครับก็คือว่าผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าสนใจมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยผมตอนแรกอ่ะมันขึ้นหน้า feed ผมไว้คือเขาตั้งชื่อคลิปแบบ The Best Beatbox Audition ใช่ไหมซึ่งคราวนี้ผมลองกดเข้าไปดูแค่แบบยังไม่จบคนแรกนะ
Go cry to your mama.
รู้สึกว่าเฮ้ยโคตรฮาเลยว่ะมันแบบว้าวกับสิ่งอะไรที่มันแปลกๆเฮ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ยใจความสำคัญเนี่ยคือความรู้สึกผมนะเวลาเราดู reaction beatbox อะซึ่งคนที่เขา beatbox เป็นนะครับรู้จัก beatbox วงการ beatbox แบบเข้าใจแล้วเนี่ย เวลาเขา reaction นะครับเขาก็จะ reaction ตามความยากของเสียงนั้นอุ้ยโอ้โหโน้ตโคตรยากโอ้โหโคตรแบบโคตร flow เลยอ่ะจะหน้าแบบจะมันนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้แบบอยู่ในวงการหรือว่าไม่ได้อะไรมากมายนะครับหรือว่าแค่แบบสัมผัสมานิดหน่อยแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ระดับแบบเนี้ยเขาก็จะมีความตกใจแบบเฮ้ยโอ้โหอะไรอะเสียงอะไรอะโอ้โหทำไมมัน clean ทำไมมัน oh my god oh my god อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะได้ความฮาตรงนี้นะครับช่อง helenhex นะครับรู้สึกเขาจะเป็นคนไทยนะครับเพราะว่าเขาพิมพ์ภาษาไทยข้างล่างนะครับแต่ว่าฝรั่งมาเม้นกันเต็มเลยนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าพี่คนนี้นะครับเขาเข้ามาดูแบบ beatbox นะครับซึ่งปกติช่องเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับดู beatbox นะเท่าที่ผมดูมานะครับโอเคไปดูกันดีกว่านะครับไป
But surely you're not as good as people
เด็กคนนี้ผมจำได้นะโหดมาก
think. Go cry to your mama. Go cry to your.
เนี่ยแค่นี้ก็ฮาแล้วนะสำหรับผมนะ แต่เวลาเขาทำหน้าตกใจเนี่ยเขาน่ารักนะ คือแบบมีความสงสัยอะ
Go cry to your mama.
อะไรอ่ะ
แต่ผมบอกตรงๆนะว่าเด็กคนนี้เขาโหดมากนะคือ ผมยังทำเหมือนเขาไม่ได้เลยนะ คือเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของเขาจริงๆนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันไปเลยงั้นอ่ะ
Go cry to your mama.
โห <laughs> ชอบการ reaction เขาอะ
อุ้ย
I gonna destroy these illusions about your skills and see you next actions.
มึง
Yeah. 'Cause surely you're not as good as people think. Go cry to your mama. Go cry to your...
ไอ้เหี้ยเก
ใครเอาคลิปไปให้เขาดูอ่ะไปใกิล้เขาทำไมเนี่ย
นคลิปต่อไปเด็กอินเดียอายุ14ขวบ ใช้ไมค์โทรศัพท์ด้วยมึง
Yo, this is Mortal from India, and this is a big, big shout out to Beatbox International. Okay.
ซีบีทบ็อกนะ
ก็เหี้ยแหละ
Break the silence.
อะไรอ่ะ
Take it down like
โอ้ my god แต่มัน voice อะไรครับ
No No No
มาแล้วครับมาแล้วครับ
Drop it like a bomb.
ถามจริง เด็กมัน
อ๋อเขาชื่อพี่เฮนะครับ
มึง เด็กมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
Bring your bands.
เดมอนเบดนี่หว่า
No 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 no
คนนี้แหละเบสหนักมากโอเคโอเคดูดีเขาจะเป็นยังไง
เฮ้ยดูเสียงนี่
ดูหน้าเขาไว้เลยนะครับ <laughs> ผมว่าเขาต้องหาแน่
Bro
คือเรื่องของคนนี้นะครับนักแข่งบอลคนนี้ชื่อเอเซลเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเบสเลยนะครับ
อะไรอ่ะ
มาอีกคลิปเลยฮะ <laughs> เขาเหมือนเขากลัว แต่ว่าเขาก็น่ากลัวจริงๆนะเฮเซลอะ
You ready? Fool, do you realize how powerful I am?
เป็นไง Liquid Base เข้าไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะบาย บาย บาย
Switch.
ไม่ใช่ ไม่
ดีเกเตอร์นะครับ ผมว่าคนนี้น่าจะแบบเขาน่าจะฟังเข้าใจง่ายอยู่นะครับ เพราะว่า clean clean flow flow เป็นเหมือน music ไปเลยนะครับ เขาน่าจะชอบแบบนี้นะครับ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
คือแบบเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะยาก มันจะน่ากลัว มัน hardcore ไปนะครับ
คลีน
อันนี้น่าจะโอเคเลย
I'm an alien from the outer space. I am an alien.
อันนี้คือแบบ ฟังเข้าใจง่าย
I'm here to take your place. I am an alien. I got that alien base. I am an alien. I'm gonna kill your race 'cause I'm a brilliant. From the part of a place, I'm a brilliant. Here to put your place.
อุ้ยโฟลดีมาก
I'm a alien. Got that alien face. I'm an alien. I'm gonna kill you. I'll kill you like a bird.
อุ้ยดีมากอ่ะ อู้
นี่คนที่ฟัง beatbox เข้าใจจะเป็นอย่างงี้จะแบบ
Alien flow.
เบสแบบต่ำมากอะ
เหมือนโดนกด หัวใจตลอดเลยอะเป็นนะเวลาฟังอะไรแบบต่ำๆอะ
โอ้ย
ทำได้แต่หายใจเข้าวะหายใจออกทำได้
มีดูคลิปสอนด้วยนะ คือสงสัยไงว่าเขาทำกันยังไง
ทำยังไงอะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับของช่อง @helenhex นะครับ อย่าลืมกดติดตามเขานะครับ ก็ใต้คลิปเลยนะครับ มีช่องทางติดตามเขานะครับ ว่ามี stream สดด้วยนะครับใน Facebook แล้วก็มีช่องทางการติดตามใน Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขามาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตที่เอาคลิปมาลงด้วยนะครับผม ซึ่งผมขอบอกนะครับว่าคลิป reaction แบบนี้ผมชอบมากนะ แบบว่าคนที่ไม่รู้จัก beatbox อ่ะมาดู beatbox แบบ เหมือนครั้งแรกอ่ะมาดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โห เสียงอะไรโคตรว้าวโคตรเท่แต่ผมรู้สึกว่าคลิปที่เขาเอามาดูเนี่ยมันยากไปนะ ถ้าเขาไปดูแนวแบบของ CrossFit ใช่ไหมของดีโลอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นแบบแนวแบบ trap music ที่ไม่ได้แบบยากไม่ได้แบบ hardcore แบบเล่นเทคนิคแบบ inward bass inward bass ไม่เท่าไหร่ demon bass อย่างเงี้ยอะไรแบบจะแบบหลายๆอย่างรวมกันอ่ะเขาจะอาจจะงงได้นะครับผมว่าถ้าเกิดเขาแบบ reaction แบบเกี่ยวกับ CrossFit อย่างงี้ใช่ป่ะโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเขานะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์เขาก็มีบอกอยู่เลยครับว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเขาไม่ได้คาดหวังกับสิ่งที่น่าสนใจขนาดนี้นะครับแบบ คือเขาเรียกอะไรยังไม่ค่อยแบบบรรลุเข้าไปในวงการนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเป็นเรื่องปกตินะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับครับหวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy เขานะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ต่อข้างล่างได้นะครับขออนุญาตพี่เขาด้วยนะครับถ้าเกิดมาเจอก็บอกเลยว่าผมชอบคลิปพี่มากนะครับคลิปนี้สุดยอดจริง บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม